เลขอะไรหลุย
ปล่อยฉุบไหมพี่ต๊อดปล่อยฉุบไหม
มามาเป่ายิงชุบไหมหลุย
มาเดมาเดมาเดมามามา
หนึ่งหกหนึ่งแปด
มามามาไอ้มามาตรงนี้มาตรงนี้สามสาม
มาเดี๋ยวมาปล่อยฉุบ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 มา
มามาปล่อยฉุบมา
เงินเงินเงินเก็บไว้กับกูก่อนนะงั้นนะ
โอเคโอเค
ได้ได้มามา
หัวอะไรหัวแสนนะปล่อยฉุบหัวแสนสามสาม
มามามา
หัวแสนนะ
หัวเดียวเลยหัวเดียวเลยผัดกันหัวคนละหัวเลยเอาดิ
ไม่เอาเพื่อนเอาสามเอาเซตหนึ่งเซตหนึ่งสามหัว
สามสาม วี เอส อ่ะสาม วี สาม
หัวละแสนก็คือสามแสนอะเกมละสามแสน
ชนะคือคนแพ้ไล่เรียงเรียงเรื่อยๆเรียงเรื่อยๆโอเคนะ
จ่ายนะไปกดเงินมารอเลย
ใครใคร
ไปกดมาแล้ว
จ่ายจริงจ่ายจริงหัวแสนหัวแสนเลยมาเลยมาเลยมาพร้อมไหม
ไอต้องชนะสามคนหรอหรือว่าไง
ใช่ต้องชนะสามคนต้องชนะสามคน
ก็คือต้องต้อง
สามคนสามแสนอะเออ
ใช่ใช่ใช่
มามามา
ก็คือคนละแสนนั่นแหละ
เลขอะไรบ้างวะสี่สิบเลขอะไรบ้างวะน้อง
เลข
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
มามามาเอายังกูก่อนเองดูก่อนนะ
เดี๋ยวขอเช็คท่าก่อนล็อกคืออะไรพี่ต๊อดล็อกคืออะไรล็อกคือคอนะพี่ต๊อด
โอเคหนึ่งสอง
แป๊บนึงพี่ต๊อดอันนี้คือกระดาษนะพี่ต๊อดพร้อมแม่นับเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่เป็นดี เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่
โอเค
โอ้ข่วยข่วย
มามาคนต่อไป
หนึ่งสองสาม
ต้องถึงมือกูป่ะเนี่ยหลุย
หนึ่งสองสาม
คนดูกูบอกว่ามาเล่นอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้
คนต่อไป
โอ้โห
อย่าโดนว่ะ
ไอโปโลมันรู้มากจังวะไอ้เหี้ย
มามามา
นับเลยพี่นับเลยพี่
หนึ่งสองสามสวยเพื่อน
โดนเหลี่ยมคนกูโดนเหลี่ยมหัวโล้นว่ะ
คนต่อไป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 
กูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้เลย
หนึ่งสองสามเพื่อนกูเก็บสาม
เว้ยกูเอาให้สองแล้วนะเพื่อน
แล้วเพื่อนกูเก็บสาม
หนึ่
เหลี่ยม
สองสามอติอ้วนไม่ไหวหรอก
สวยมามาสามแสนพี่ต๊อดสามแสน
เลข
เลขหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ไม่เมื่อกี้มันหายกันแล้วมันต้องชนะสามตา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูให้พี่ต๊อดไปสองแสนนี่หว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
อะไร
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนมันต้องสามคนติดก็
อ๋อสองเซตนี่หว่า
ก็คือมันต้อง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าพี่ต๊อด
ไปเลยมันต้องสามสาม
ไม่ชนะสามคนหลุยชนะสามคนก็คือชนะทีม
แก้ไหมเพื่อน
ชนะ
แกแกแกมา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 
มามา
กูคนแรกเองกูคนแรกเองมาเอายังหนึ่งสองสาม
โอ้ยได้ได้เรื่องฝีมือมาเสียเรื่องอย่างงี้ปัญญาอ่อนจัดเลยนะกูบอกก่อน
หนึ่งสองสามกระดาษมาดิโอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เก่งมากเพื่อนเก่งมากเก่งมาก
ไป
หนึ่งสองสามไปไปเอาใหม่
อ่ะน่าน่าเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะถ้าถ้าออกท่าอื่นคือโดนนะ
หนึ่งสองสาม
โดนแล้วชิว
โอ้ยหลุย
ชิวมูชิวมูชิวมู
มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูปิดฉากเองจบ
สวยสวยเพื่อนเก็บสาวไป
นับเลยครับ
หนึ่งสองสาม
โดนกระดาษกูแน่โดนกระดาษกูแน่แหละ
โอ้ยสามแสน
เลขหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่ชาย
บนหัวมีหงอกนะขอถอนหน่อย
ขออนุญาตช้อนต่อขออนุญาตช้อนต่อ
แก้แก้
มาพี่มามาคนแรกมามาคนแรกมาเลย
ขอแก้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 ก่อนขอนี้รอบเนี้ยห้าแสนเลยมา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 สามตัวห้าแสน
ไอ้เปียเปียคนเดียว
ไอ้ไอ้มาไอ้บัตรไอ้บัต
ห้าแสนไอ้เปียคนเดียวเลยพี่
ฟังกูไม่ไม่ไม่เล่น
อะไรกูโอ้โหเฮีย
มันไม่ได้เสียเปรียบหรอกเราสู้ดวงมันไม่ได้
เปียมึงเอาดิห้าแสน
กูขอรอบเดียวกูขอรอบเดียวกูเองกูเองกูได้มามา
เดี๋ยวเลยเป็นคน
มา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 
เพื่อนเพื่อนบอกรอ
จ่ายไหมจ่ายไหมเออแป๊บนึงกูกู
ก็จ่าย
ก็มาดิห้าแสนใครจะมามาดิ
มาดิมาดิกี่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 แต้มกี่แต้ม
สามแต้ม
ไอ้เปียคนเดียวเลยไอ้เปียกับพี่ตอนแล้วเดี๋ยว
เอาสี่สี่ไหมเอากวยนี่มาด้วยเนี่ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
บอสเนี่ย
สามเป้าเพื่อน
เอาเอาหนึ่งหนึ่งไหมสามเป้า
หนึ่งหนึ่งสามเป้าดิพี่ตอน
มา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 
มึงเอาดิเอากี่หัวกี่บาทกี่บาทคุยดี
ห้าแสนห้าแสนห้าแสน
ห้าแสนเลย
หนึ่งสอง
เป้านะสามเป้านะ
เออเดี๋ยวเปียกควายโง่เชี่ยเขาจอก
ศูนย์หนึ่งศูนย์ไม่เป็นไร
ศูนย์หนึ่งศูนย์เอาต่อเลยต่อเลย
หนึ่งสองสามไม่ได้นะสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่หนึ่งศูนย์นะ
หนึ่งสอง
มันไปถึงท่าอะไรบ้างถามก่อนเดี๋ยวพึ่ง
แปด
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
หนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสองสาม
กูกูกู
พี่เปียกออกกันไกลพี่เปียกออกกันไกล
โอ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะ
หัวห้าแสนนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ห้าแสนเลยนะสองศูนย์
หนึ่งสองสาม
แต้มเดียวเพื่อน
หนึ่งสองสาม
เอาค้อน
หนึ่งสองสาม
บอกเลยพี่ต๊อดหลอนพี่ต๊อดหลอนพี่ต๊อดหลอน
ไม่หลอนหรอกดิวไหมดิวไหมดิวไหมเอาไงห้าแสนเลยนะ
วัดใจไปเลยวัดใจไปเลย
หนึ่งสองสาม
เป้าเดียวนะครับ
สวยเปียกฉลาดจัดกันไกล
เดียวนะครับ
สวย มาดิ จ่ายเลยจ่ายเลยพี่ต๊อดจ่ายเลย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 
มึงมึงไม่กูกูกูให้มึงไม่ไม่ไม่เปียกมึงฟังกูไม่ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูแป๊บนึงเออเดี๋ยว
กูผม
หลุย
ผมไปหลุยมาแล้วผมนะไอ้หลุย
กูมึงมึงติดพี่สี่แสนนะตอนหน้านั้นนะไม่มึงฟังมาดีหน้าแลนมึงให้พี่แค่แสนเดียวเอาไปเอาไปแสนเดียวแสนเดียวด้วย
จิวโมกจิวโมก
ดวงไม่ได้เรื่องอะไรน้อง
หนึ่งหกเก้าแปด
ต่อเป้าต่อเป้าไปชุดต่อไว้พี่ต๊อดไปชุดต่อเป้าต่อเป้า
เลขอะไรนะ
หนึ่งหกเก้าแปด
พอพอกูไปรอทีแล้วนะ
อะไรแสนเดียวอะไร
เอ้ยสี่แสนมึงติดพี่ไงจะไม่ได้หรอที่ให้พี่แสนเดียวอ่ะโอเคโอเคนะน้องรักนะมันจะทีละ
แก้ก็ได้แก้ก็ได้
ต่อเป้าต่อเป้าต่อเป้าต่อเป้
รออยู่นะเพื่อนรออยู่
กูแขนว่ะไอ้เหี้ยดวงมันเอาเอางี้อ่ะอ่ะงั้นงั้นงั้นกูยืมใครมาเดี๋ยวไอ้บอสไอ้บอสมึงช่วยกูได้ป่ะสามสามกูไอ้บอสไอ้หลุย
เอาแล้วแล้วพี่หมัดอ่ะ
ไอ้มันไปไปรอแล้วมากูขอเกมเดียวมาอันนี้จ่ายจริงเลยสองแสนมา
ได้
อ่ะผม
คืออะไรคืออะไรคือหนึ่งหนึ่งใช่ไหมไอ้
ไม่สาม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 
เลขอะไร
มาเดี๋ยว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 
แปด
ผมคนแรกพี่ต๊อด
เลข
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เลข
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
แปดห้าแปดหก
เออมีคอนกระดาษไกลไอ้หลุยก่อนดิ
หนึ่งสองสาม
ไปถอยถอยกูออกกันไกลจริงถอยมาคนต่อไป
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้อันนี้คืออะไรบอสเหรอ
ใช่เขาบอกให้กูมาเล่น
โอเคมาบอส
หนึ่งสองสามเสมอ
โดนว่ะเฮียโดนว่ะเอ้ยเอาเสมอกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้โดนไม่ได้โดนกูพูดผิดไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูดูผิด
ไอ้บอส
กูดูผิด
โอ้เหนื่อยเลย
อ่ะเร็วๆต่อเลย
ต่อไปคนต่อไป
เขาต่อไป
มันมีอะไรบ้างวะ
ตามผมตามผม
แป๊บนึงนะกูดูก่อน
มามามา
ไม่ไม่ตากูก่อนดิตากูก่อนดิ
เมื่อกี้มึง
กูยังไม่ตาย
เล่นไปแล้ว
มึงเล่นไปแล้วมึงตายแล้วยังไม่ตายไอ้หลุยมึงตายยัง
ตายแล้ว
เออมึงก็รอก่อน
ตายตายบอสไอ้บอสลงมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มอนมาดิไอ้มอนมาดิ
มามามาเพื่อน
โอเคครับจบนี้พอละ
นับดินับดินับดิ
หนึ่งจ่องจ้ำเปียกเข้าทีเอสด้วยเล่นเกมผี
อ่าเรียบร้อยสวยเพื่อน
เหลือพี่ต๊อกคนสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
สวยสวยสวยเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่ชาย
เล่นกับหัวหมอไอ้เหี้ย
อะไร
แก้ไหม
ล้อ
ไม่บอกอะไรพี่โต๊ดมันไม่มี
แก้ไหมแก้ไหมแก้ไหม
แก้แก้ได้นะพี่ต๊อดแก้ได้นะหนึ่งหกหนึ่งเก้า
เลขอะไรครับ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่ชาย
พี่ชายตาขาว
ต่อไหมต่อไหมไม้แสนต่อไหมไม้สองแสน
ขอเป่าเดียวอย่าเป่าเดียวอย่าเป่าเดียวสี่แสนมีใครกล้ากูป่ะ
ไม่พี่ต๊อดให้สองแสนพี่ต๊อดให้สองแสน
ก็สองแสนไงก็สองแสนไงเป็นอะไร
หัวแสนไม่ใช่เหรอพี่ต๊อด
หัวละแสนอะไรกูเล่นสองแสน
เขาเล่นสองแสนก็พูดอยู่
โอเคโอเคโอเค
หาหาหัว
เดียวห้าแสนหกแสน
ต่อไหม
อยากอยากเป่าเป่าเดียวสี่แสนอะเอาไหม
มาเดมาเดมาเดเอาว่า
ไม่เอาไม่เอาไอ้เปียเอาคนอื่นมีใครกล้าปะ
มาเป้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 าเดียวสองแสนกับผมไหม
มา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 
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ไกลอองไกล
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเอามาเดี๋ยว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 อย่าคิดจะมาสู้กับข้า
เรื่องอะไรนะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่ชาย
บอลลูนหนึ่ง
หวานเจี๊ยบโมเยี่ย
ต่อไหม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 
เฮ้ยไม่ไม่หนึ่งหกหนึ่งเก้านะหนึ่งหกหนึ่งเก้านะพี่ต๊อดสองหมื่นเฮ้ยสองหมื่นเพื่อนสองหมื่น
อะไรเอาอะ
ไม่ถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้กันไม่ไม่มีไม่มีตอนนี้สดไม่มียาถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้พี่เปียถ่ายพี่เปียถ่าย
ไปบอลก็เสียอะไรก็โดนในเฮีย
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย เอส เอ็ม ดี กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.